ไปที่จังหวัดชลบุรีครับหนุ่มฉุนแท็กซี่จอดขวางนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยพบเห็นเหตุการณ์มาห้ามครับ นะ ก็ถูกชกบาดเจ็บไปเหมือนกันนะเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อเวลา 4:30 น.ของวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมา ที่สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยา นะครับทางตำรวจเขาได้รับแจ้งว่า มีเหตุการทำร้ายร่างกายมีผู้ได้รับบาดเจ็บและคนร้ายเนี่ยมีอาวุธปืนใช้อาวุธปืนเนี่ยข่มขู่ชาวบ้านเหตุเกิดในซอยพัทยา 15 ใกล้กับWalking Street พัทยาตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังได้รับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สายตรวจ ในเขตพื้นที่เนี่ยพร้อมประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้รีบไปตรวจสอบ อย่างเร่งด่วนเลยนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยมีนักท่องเที่ยว มุงดูเหตุการณ์กันเป็นจำนวนมากพบเห็นคนเจ็บทราบชื่อว่านามิสเตอร์ อาเทมนะครับอายุ 27 ปีสัญชาติรัสเซียได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดที่ปาก ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้าย ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียงยังมีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งครับขับรถแท็กซี่หนีตายไปแล้วส่วนผู้ก่อเหตุได้ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงจากการสอบถามพลเมืองดีทราบว่าขณะที่รถแท็กซี่ได้จอดอยู่กลางถนนเนี่ยผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายขี่จักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda PCX สีขาวสะพายกระเป๋ามีปืน เหน็บที่เอว จึงทำการตะโกนด่าทอแท็กซี่ก่อนที่จะชักปืนมาข่มขู่เมื่อนักท่องเที่ยว และผู้ได้รับบาดเจ็บเห็นจึงร้องตะโกน หวังห้ามปราม ทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจหันมาชกเข้าไปที่ใบหน้าแล้ววนรถเนี่ย หลบหนีไปเบื้องต้นทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสของผู้ก่อเหตุที่พกอาวุธปืนเข้ามาก่อเหตุในแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากซึ่งการกระทำครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาอย่างหนักนะ อย่างไรก็ตามได้ ทำการวิทยุสกัดจับตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะหลบหนีและ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อไล่ล่าผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีทางกฎหมาย อันนี้เป็นการทำแบบ ผมว่ามันนะครับ มันเป็นการกระทำที่ ทำให้เมืองไทยเสียภาพพจน์นักท่องเที่ยวเนี่ย จะไม่อยากมาเที่ยวเมืองไทย นะครับ นะมันก็เป็นสิ่งไม่ดี
บ้านบ้าน ทีวี